สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอนำพาทุกท่านเข้าสู่ Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ Welcome to Siam Channel ครับ Happy New Year นะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับโปแลนด์นะฮะสวิตเซอร์แลนด์เยอรมนีฝรั่งเศสอังกฤษ USA สหรัฐอเมริกานี่ครับพม่านะครับสปป.ลาวนะครับไต้หวันฮ่องกงแองโกลา นะฮะ ในเรื่องของนะครับประเทศไหนอีกครับญี่ปุ่นนะครับแล้วก็เกาหลีใต้นะฮะ ไต้หวันนะฮะ thank you นะครับ I love you ครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel และก็สวัสดีชาวไทยนะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่เราจะเปลี่ยนถ่ายนะครับในส่วนของปีเก่าต้อนรับเทศกาลปีใหม่ในวันที่ 31 ธันวาคม 2565 ในขณะนี้นะครับในวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันปีใหม่แล้ว 1 มกราคม 2566 Siam Channel ก็ขออำนวยอวยพรให้ FC และก็เพื่อนๆทุกคนนั้นนะครับจงมีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนะครับปีหน้าเนี้ยขอให้ทุกท่านเจอแต่สิ่งที่ดีงามนะครับเดินทางกลับบ้านนะครับโดยเฉพาะนะครับชาวที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับที่เดินทางไปบ้านเกิดนั้นก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับนะฮะขอให้ถึงอ้อมอกครอบครัวอย่างอบอุ่นแล้วก็ขอให้มีความสุขในงานเทศกาลปีใหม่ปีนี้ด้วยครับทุกท่านครับปีใหม่ปีนี้มีอะไรพิเศษให้เพื่อนๆนิดหนึ่งใครที่มีเหรียญรุ่นนี้อยู่ในมือนะครับฟังการบรรยายของอาจารย์ Siam Channel ให้ดีนะครับใครพบเจอนั้นผมให้ราคาสูงสุดนั้นอยู่ที่นะครับ 50,000 บาทครับเหรียญนี้นะครับที่จะซื้อในราคา 50,000 บาทนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเหรียญที่มีราคาสูงขนาดนี้นะครับก็ต้องมีที่มาที่ไปนิดนึงนะครับจึงอยากจะฝากเพื่อนๆว่าตั้งอกตั้งใจดูรายละเอียดสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับก่อนที่จะส่งประเมินราคาครับมาดูข้อมูลของเหรียญที่ผมจะพูดถึงนะครับเหรียญนี้ครับเป็นเหรียญ2บาทครับเหรียญ2บาทที่ต้องบอกว่านะครับเป็นเหรียญที่ นะครับหลายคนเนี่ยอาจจะมีก็ได้นะครับก็เนื่องจากว่านะครับเหรียญรุ่นนี้นั้นมีจำนวนการผลิตนั้นออกมาจำนวนมากครับมาดูข้อมูลครับด้านหน้าของเหรียญนั้นนะครับจะเป็นนะครับในเรื่องของภาพพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่ 9 แบบนี้นะครับ มีข้อความฝั่งซ้ายว่าภูมิพลอดุลยเดชและก็ฝั่งขวานั้นเขียนข้อความว่าเดี๋ยวครับรัชกาลที่ 9 นั่นเองครับด้านหลังเป็นแบบไหนครับขออนุญาตนะครับนี่ฮะด้านหลังเป็นแบบนี้ครับ เหรียญรุ่นนี้เลยนะครับที่ผมจะพูดถึงให้เพื่อนๆสังเกตสักนิดหนึ่งนะครับมีจุดให้สังเกตแค่จุดเดียวก็จะเปลี่ยนราคาเลยด้านหลังนั้นนะครับก็จะเป็นภาพนะฮะเรียกว่านะครับเป็นหน้าของเยาวชนอยู่3หน้าด้วยกัน นะครับข้างบนจะเขียนคำว่าปีเยาวชนนะครับสากลพ.ศ. 2528 นะครับแล้วก็อยู่ตรงกลางนั้นเขียนคำว่า2บาทครับ เหรียญปีเยาวชนเนี่ยนะฮะมีจำนวนการผลิตทั้งสิ้นนั้นอยู่ที่5 ล้านเหรียญครับแต่ทำไม Siam Channel จะประกาศรับซื้อในราคา 50,000 บาทนะครับโดยที่ผลิตนั้นออกมา5 ล้านเลยก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับจะมีด้วยกันอยู่2แบบครับแบบที่1คือแบบนี้ฮะแบบนี้แหละครับเป็นเนื้อแบบนี้ผิวแบบนี้ นี่คือแบบที่1นะครับเป็นแบบนี้ผิวแบบนี้นะครับนี่คือแบบที่1แบบนี้ผลิตออกมา5 ล้านเหรียญครับเรายังไม่ได้รับซื้อครับ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไปเจอเหรียญนี้ครับขออนุญาตครับขึ้นภาพหน้าจอครับ นี่ฮะ เป็นเหรียญที่ออกเงาเงาวิ้งวิ้งแบบนี้ครับนี่คือเหรียญละ 50,000 ครับถ้าเกิดว่าสภาพไม่ผ่านงานใช้แบบคมๆกริบๆเลยนะครับแต่ถ้าผ่านงานใช้มาหรือว่าไม่ได้คมจัดเนี่ยนะครับก็ประเมินกันหลักหมื่นนะฮะยินดีรับซื้อเลยนะครับถ้าใครเจอปีเยาวชนสากลนะครับเหรียญ2บาทแบบขัดเงาครับ แบบขัดเงาครับยินดีประเมินราคาสูงสุดนั้นอยู่ที่เหรียญละ 50,000 บาทครับต้อนรับเทศกาลปีใหม่นะครับเพื่อนๆถ้าใครเจอเหรียญนี้ติดต่อมาได้เลยนะครับผมขึ้นภาพหน้าจอนะครับเป็นช่องทางติดต่อให้ด้วยนะครับโอเคไหมครับนี่ฮะเหรียญนี้เลยนะครับนะฮะติดต่อมาได้เลยนะครับขอให้ท่านมีจริงนะครับแล้วก็ในส่วนของเหรียญนี่นะฮะถ้าเกิดว่าใครที่มีเหรียญแบบนี้นะครับเหรียญแบบนี้นำมาขายให้ Siam Channel ได้นะครับแต่ว่าเพื่อนๆครับอย่างที่บอกนะฮะว่าตั้งอกตั้งใจดูรายละเอียดนิดนึงเพราะเหรียญรุ่นนี้มีปลอมแปลงด้วยนะครับเนี่ยฮะดูฮะ นะฮะหลายคนบอกว่าของปลอมเนี่ยจะมีจริงไหมนี่ก็ต้องบอกว่าอย่างนี้เลยนะครับที่ส่งมาหาผมนะฮะเนี่ยปลอมเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยฮะที่สอนไว้เนี่ยไม่ผิดพลาดแน่นอนนะข้อมูลนั้นที่ให้เนี่ยเหรียญปลอมมีเยอะครับปลอมดูอย่างไรผมหยิบเหรียญแรกเลยนะครับขออนุญาตนิดนึง นี่ฮะผมเคยบอกว่าให้สังเกตนะครับสังเกตง่ายๆเลย นี่ฮะ <coughs> ขอไปนิดนึงนะครับนี่ฮะสังเกตง่ายๆเลยคือปีกติดๆแบบนี้และหางงอๆแบบนี้ใช่เลยครับเห็นไหมฮะ หลายคนบอกว่ามีจริงเหรอผมต้องบอกว่ามีเยอะมากเห็นไหมฮะแทบจะบอกว่าโอ้โหนี่นะฮะเป็นกำๆเลยที่เพื่อนๆส่งมา นี่นะครับเนี่ยฮะสังเกตดูนะครับสังเกตดูนะครับนี่อย่างนี้แท้นะครับเนี่ยฮะ แท้คือหางจะตรงดิ่งแบบนี้นะครับประมาณนี้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นของปลอมเนี่ยหางจะหงิกๆงอๆนิดนึงนะครับงอซ้ายงอขวานี่ใช่หมดเลยนะครับเนี่ยถ้าของแท้นี่จะเป็นหางตรงๆเห็นไหมครับนะครับมีปลอมเยอะนะครับปลอมเยอะเลยนะครับเนี่ยฮะ เห็นไหมครับเป็นหงิกๆงอๆเห็นไหมครับเป็นหงิกๆงอๆนี่ครับก็ลองสังเกตดูให้ดีๆก่อนก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆนะครับสังเกตดูให้ดีๆก่อนนะครับระวังจะไปเจอเหรียญปลอมกันเข้ามานะครับถ้าไม่ปลอมยังไงผมก็ซื้อนะครับถ้าเป็นเหรียญคุดเก้าเหลี่ยมแบบนี้นะครับถ้าใครมีจำนวนมากก็ส่งมาขายให้ผมได้เลยนะครับผมก็ยินดีรับซื้อกับเพื่อนๆเลยนะครับอย่าลืมนะครับใครที่พบเจอเหรียญ2บาทที่พูดคุยกันนะครับในส่วนของปีเยาวชนนะครับปีเยาวชนนะครับหรือว่าจะเป็นนะครับปีนี้ก็ได้นะฮะปีนี้ก็ให้นะฮะปีนี้ก็ให้นะครับถ้าเป็นในเรื่องของเหรียญขัดเงานะเพื่อนๆต้องหาเหรียญขัดเงามาขายนะครับอย่าเอาไปใช้นะเนี่ย2ปีนี้นะครับเพราะว่ามีราคาค่อนข้างที่จะสูงนะครับขอให้เป็นเหรียญขัดเงานะครับจะเป็นปีเยาวชนหรือว่าปีต้นไม้แบบนี้ นะครับผมรับซื้อให้ในราคาที่สูงนะครับเหรียญนี้ผลิตออกมา5ล้านแต่ซื้อ 50,000 นะครับขอให้เป็นขัดเงานะครับยังไงก็ฝากแชร์คลิปนี้นะครับไปบอกเพื่อนๆนักสะสมด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครไปเจอเหรียญ2บาทนะครับรุ่นนี้ที่เป็นแบบขัดเงานั้นนะครับอย่าเพิ่งไปขายในราคาที่สูง ที่ถูกนะครับเพราะว่าเราซื้อสูงสุดอยู่ที่ 50,000 บาทนะครับก่อนจากในคลิปนี้นะครับก็ขออำนวยอวยพรให้ FC ทุกคนนั้นนะครับก็ขออนุญาตนะครับ Happy New Year นะครับในวันนี้ด้วยนะครับก็ขอให้ FC ทุกคนนั้นจงประสบแต่ความโชคดีนะครับสิ่งใดในสากลโลกที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับองค์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับทุกศาสนานะฮะที่ดูนะครับคลิป Siam Channel อยู่ในขณะนี้นะครับขอดลบันดาลจิตอัน แน่วแน่นะครับแล้วก็จิตอันบริสุทธิ์ของอาจารย์ Siam Channel นั้นจงขออำนวยอวยพรอวยชัยให้แก่ FC ผู้ที่ติดตาม Siam Channel และดูคลิปของ Siam Channel นั้นจงประสบแต่ความโชคดีร่ำรวยเงินทองความเจ็บอย่าได้ใกล้ ความไข้อย่าได้เคียง ขอให้ไปไหนมาไหนจงมีแต่คนรักใคร่ค้าขายขอให้มั่งมีสีสุขมีลูกค้าไหลมาเทมาหลั่งแม่น้ำคงคามหาสมุทรใครที่ค้าขายเกี่ยวกับระบบการเงินก็ขอให้ระบบการเงินนั้นพุ่งขึ้นอย่างดาวโลดใครที่ทำงานเกี่ยวกับขับรถขับราก็ขอให้ท่านนั้นจงอยู่รอดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวงใครที่ทำงานเป็นข้าราชการก็ขอให้ท่านได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งขึ้นเรื่อยๆให้นายรักนายชอบขอให้ประชาชนรักใคร่ท่านใครที่เป็นนักการเมืองขอให้ท่านนั้นนะครับคิดดีทำดีและขอให้ประสบความสำเร็จในความคิดดีทำดีของท่านจากประชาชนอย่างล้นหลามใครที่เป็นนะครับเรียกว่านะครับไม่สบายนะครับหรือว่าเป็นอะไรที่เจ็บอกเจ็บใจในปีนี้ก็ขอให้เทลงไปกับแม่น้ำขอให้สิ่งดีงามนั้นไหลเข้ามาหลังแม่น้ำคงคามหาสมุทรเช่นกันครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า Happy New Year 2023 ครับขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ